นุชฟอร์ไลท์สูตรหนึ่งช่วยให้พืชแตกรากได้ดี รากจะยาว ขาว แข็งแรง แตกยอดแตกกอได้มากขึ้น และทำให้ลำต้นแข็งไม่ล้มง่าย ต้านทานโรคได้ดี นุชฟอร์ไลท์สูตร 2 ช่วยบำรุงท้อง สร้างตาดอกให้ออกรวงพร้อมกัน รวงจะใหญ่ รวงจะยาว ช่วยในการแทงช่อดอก เพิ่มความหวาน เพิ่มแป้ง เพิ่มน้ำตาล เพิ่มน้ำหนัก เพิ่มสีสัน และช่วยขยายหัวได้ดี นุชฟอร์ไลท์คุกปุ๋ย ช่วยให้พืชมีเกราะป้องกันตัวเอง โดยการสร้างขนและรสชาติของลำต้นจะไม่เป็นที่ชื่นชอบของแมลงที่มากัดกิน มีแมกนีเซียม ซึ่งจะทำให้ปุ๋ยละลายช้า ไม่เปลืองปุ๋ย มีแคลเซียมช่วยให้รากยาว แข็งแรง ให้พืชหากินเก่ง และช่วยเพิ่มอากาศในดินทำให้ดินกลับสู่ธรรมชาติ จึงทำให้ลดค่าใช้จ่ายเรื่องปุ๋ย 30-50% นุชฟอร์ไลท์เคียร่า เป็นสารสกัดจากซีรั่มธรรมชาติ ช่วยป้องกันการระบาดของเชื้อราและแบคทีเรีย ต้านทานอากาศหนาว อากาศร้อนได้ดี ช่วยให้ขั้วเหนียวไม่หักง่าย ความชื้นต่ำ สุกพร้อมกัน เก็บเกี่ยวได้ก่อนกำหนด เพิ่มน้ำหนักทำให้ผลผลิตต่อไร่ได้สูง ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของนุชฟอร์ไลท์เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ปลอดภัย ปลอดสารพิษ คุณภาพไม่เปลี่ยนแปลง จึงเหมาะสำหรับพืชทุกชนิด และเป็นเพื่อนที่ดีกับเกษตรกร
โปเช